สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่เซิร์ฟเวอร์ Multiplayer ซี แซด ครับผม เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สองนะครับ ตอนนี้เวลาในเกมก็ตีสี่ โอเค ตอนนี้ก็คุยขยะได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำอาชีพ trucker ให้ดูนะครับ หรือว่าคนขับรถบรรทุกนั่นแหละ กด Y ครับ เปิดมือถือขึ้นมา แล้วก็โทรเรียกช่าง ระบบเกมนี้มันจะคล้ายๆ จี ที เอ V นะครับ คล้ายๆ เจ วี ออนไลน์เลย ฆ่าคนก็จะติดดาวนะครับ ตำรวจก็จะไล่ล่านะ เป็นผู้เล่น มันจับเรา ก็ถือว่าโอเคนะ มันแบบค่อนข้างอิสระนะครับ อิสระในการเล่นนะโอเค ตอนนี้เราได้จุดหมายที่เราต้องไปส่งของแล้วนะครับ เป็นนอกเมืองครับ เป็นเมืองลาสเวกัสนะครับ ที่เราต้องเข้าไปในเมือง เราจะเห็นด้านขวาก็คือ damage ครับ คือความเสียหายของรถนะครับ เราต้องขี่ระหว่างทางเนี่ยห้ามไปชนสิ่งกีดขวางนะครับ งั้นค่า damage มันจะขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ค่าเงินที่เราจะได้มันก็จะน้อยลง อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับภารกิจที่เราได้รับมานะครับ ว่าต้องไปส่งของแบบยังไงนะ บางทีมันก็จะจับเวลาบ้าง แล้วก็ป้องกันความเสียหายบ้างนะครับ ก็จะมีตัว damage โผล่มาแบบนี้ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะอธิบายระบบเกมนะครับ คร่าวๆ ส่วนตัวรถเนี่ย <coughs> ไอ้หลอดสีเหลืองนะก็คือน้ำมันนะครับ ตอนผมเริ่มเล่นใหม่มันก็งงๆกันว่าหลอดสีเหลืองคืออะไร แต่พอหลังๆไปก็รู้นะครับว่ามันคือน้ำมัน สีแดงก็ไม่ต้องบอกก็ได้นะ ก็น่าจะมีคนรู้นะครับว่าคือหลอดเลือดนะครับ เพราะสีมันเหมือนเลือดเลย แล้วก็สีขาวนี่คือเกราะของรถ มันทำให้รถเราอึดขึ้นนะครับ พัง พังได้ยาก เวลาโดนยิงหรือว่าโดนโจมตีนะ ก็จะพังยากมา นี่ผมใส่เกราะไม่ได้เต็มร้อยนะครับ ใส่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่อะ ก็ถือว่าโอเคนะ ดีอยู่ แล้วก็สามารถแต่งได้นะครับรถ แต่เราก็ต้องดูด้วยว่ารถเรามันแต่งอะไรได้บ้างนะครับ อย่างอันอย่างรถบรรทุกคันนี้มันแต่งเหมือนแต่งล้อแม็กไม่ได้อะ ผมซื้อล้อแม็กไอ้คัตเตอร์มาใส่แต่มันมันใส่ไม่ได้ มันไม่ใช่รุ่นของมันอะ แต่ก็ เรือนไม้มันก็เปลี่ยนสีได้นะครับ ผมผมใช้โทเค็นในการซื้อนะครับโดยการไปที่ Market เพื่อดูราคาโทเค็นนะแล้วก็ ซื้อก็ทับช็อปนะครับ เนี่ยขับรถตอนคืนในเกมดูแบบ ภาพมันดูดีกว่าตอนกลางวันหรือเปล่า ผมชอบนะแบบขับรถตอนคืนอะ มันดูแบบได้เห็นแสงไฟแบบอันนี้ดีมันส่องรถแล้วมันสวย ตอนกลางวันรีออนมันจะไม่มีนะครับเนี่ย อันนี้ผมก็แต่งมาเหมือนกันรีออน ซื้อแบบโทเค็นอะ ของทุกอย่างที่แต่งกับรถบรรทุกอันนี้ใช้โทเค็นซื้อหมดนะครับ เพราะว่ามัน มันแต่งแบบร้านทั่วไปไม่ได้มันต้องแบบ ซื้อโทเค็นแล้วก็แต่งเอา โทเค็นก็เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดราคาตลาดให้ดูเลย Market นี่ก็จะมีนะห้าโทเค็นสามแสน บางคนก็ขายสองแสนเจ็ดก็มีสองแสนแปดก็ต้องดูราคาให้มันแบบ ถูกๆนะครับ หาคนขายถูกๆเอา คอยดู ตอนนี้เราก็ถึงที่หมายแล้วครับ ตอนนี้ราคามันขนส่งได้ประมาณสองหมื่นกว่า อาชีพนี้ skill ผมก็ มีประมาณห้าร้อยกว่านะครับ ก็คือส่งของไปแล้วห้าร้อยกว่ารอบ เนี่ยผมก็ทำ ทำอันนี้ไปเรื่อยๆครับส่งของไปเรื่อยๆรอบละสองหมื่น สองหมื่นกว่าถ้าเกิดมันมีคูณสองคูณสามก็จะได้เพิ่มมาอีกนะ หรือว่าส่งกับ มีคนขับรถบรรทุกแล้วก็ไปด้วยกันทางเดียวกันเนี่ยมันก็จะเพิ่มมาอีกหมื่นหนึ่งนะ ก็จะเยอะมาหน่อย ระบบในเกมไอ้อันนี้ผมชอบมากมันคล้าย จี ที เอ วี เป๊ะเลยนะ ทั้งระบบโทรศัพท์กดเลือกช่างมาแล้วก็ มีระบบอื่นด้วยแต่ผมไม่ค่อยได้ไปแบบไปลองใช้ระบบนี้ มันจะมีคาสิโนด้วยการพนันมีสนุกเกอร์อะไรพวกเนี้ยที่เห็นคร่าวๆนะ คล้ายๆ จี ที เอ วี แต่ก็ยังมีความเป็นแบบ จี เอ San อยู่ นี่ไฟตอนคืนมันจะแบบเป็นนีออนใช่ไหม คันนี้ทุกอย่างคือแดงหมดเลย โอ้ชิป ชิส นี่เราสามารถ respawn ได้นะครับให้รถมัน กลับไปจุดเกิดนะจุดเกิดก็คือ จุดที่เราซื้อ ที่จอดรถไว้นะครับอย่างโกดังหรือว่าบ้าน มันก็จะไปโผล่ตรงนั้นนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผม เหมือนเริ่มแบบแหลกๆนะ
Oh. Here we go, here we go. Yeah, uh, here we go.